มาครับมาชมลำธารน้ำใสๆนี่ฮะ นี่ พื้นที่เป็นไงเนื้อที่สองงานนี่ น้ำตกลำธารน้ำใสๆฮ่านี่น้ำมาแล้ว อ่า นี่ ไหลแรงด้วย นี่ถ้าเล่นน้ำตอนนี้ไม่ได้นะ ฮ่าเดี๋ยวไหลกลับกรุงเทพเลย <laughs> สวยใหญ่นี่ไปไง นี่น้ำตกส่วนตัวโอ้โห เปล่าแล้วครับตรงนี้มันเป็นสะพาน อ่า นี่ น้ำไหล สวยๆฮะ นี่ติดลำธารเนี่ยประมาณสักหกสิบเมตรนะเนื้อที่สองงานติดลาดยางยี่สิบห้าเมตรประมาณโดยปรับประประมาณประมาณ
Wow!
เฮ้ชมทานก่อน ไปพลางๆ เดี๋ยวให้บอกราคาด้านบนเนาะ นี่
Okay.
ลำธารน้ำใสๆไหลมันตกจากน้ำตก นี่ฮะ ตัวใหญ่ นี่โค้งเนาะ ลำธารสองด้าน
Wow!
โอ้ย ลำธารสองด้านเนาะเป็นตัว L ห้าด้านด้านข้างด้านหลัง นี่ก็คือด้านหลังของแปลง อันนี้ก็คือด้านข้าง นี่นะด้านข้าง นี่เดี๋ยวไปชมด้านบน นี่ นี่ด้านข้าง นี่ฮะ
Okay.
อันนี้ก็ติดลำธารเป็นเดือนสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเมตรนะประมาณ นี่ด้านข้างด้านหลังหลังแปลงก็ด้านข้างอ่าเป็นลักษณะตัว L น้ำน้ำออกเนาะ
Okay.
ด้านหน้าติดลาดยางเดี๋ยวพาไปชมด้านบนเนาะ อันนี้ชมลำธารน้ำใสๆเนี่ย ใสแจ๋ว อ่าเด้โอ้ยสวยงามเย็นสบายเนาะ ที่นี่คือตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ห้า ตัวใหญ่นี่ ไง ไปเดี๋ยวพาไปชมด้านบนเนาะ ว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างอ่า น้ำตกสีสวย นี่อันนี้ก็คือด้านหน้าของแปลง อ่า น้ำไฟประปาครบ นี่เนาะ เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย จะลกไปหน่อย ด้านหน้า ก็กว้างติดระยางกันนะ อ่าดูประมาณสัก ยี่ห้าเมตรอ่ะเนาะ ประมาณนี้
Okay.
อันนี้ด้านในของแปลงครับ อ่าวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินติดลำธารตำบลชะอมมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวนสองงานค่ะ ขายในราคาหนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ หลักตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ เมื่อกี้คุณสมานพาไปดูลำธารแล้วนะคะ กับรายละเอียดเดี๋ยวเราเข้าไปชมในแปลงกันต่อนะคะ
เนี่ยในพื้นที่ของเรา ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ มีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ในพื้นที่ ด้านข้างก็ล้อมรั้วไว้ แล้วก็มีต้นกระท้อน หนึ่งต้น นี่ สวยเนาะมะม่วง มะม่วงก็สามสี่ต้น แล้วก็มีอ่ามะยงชิด นี่เนาะ อันนี้ก็ต้นยางเนาะนี่ ลองกองอ่าลองลองลองสิลองกอง <laughs> นี่ ลองลอง เออเอา โน่นอันนู้นมะยงชิดพี่ ในพื้นที่ก็มี ผลไม้สี่ห้าต้นเนาะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่อยู่ สองคนโอบอยู่หนึ่งต้น นะสวย ด้านนู้นก็ติดลำธารนะแต่เดินเดินจะรกๆหน่อยเนาะ นี่ฮะก็จะชมประมาณนี้ฮะเนื้อที่สองงานเนาะ
เลย
นี่ เนื้อที่สองงานที่อันนี้อยู่ที่ตำบล
ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย
หมอ
จังหวัดสระบุรีนะคะ
มีบักนาวด้วยเด้บักนาวเด้นี่บักนาว อ่าฮะ อันนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ใกล้จุดกางเต็นท์มากมายค่ะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกสะพานไทยลาวบึงไม้ น้ำตกโกอีดกนะคะ แล้วก็วัดป่าสว่างบุญค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ที่ดินจำนวนสองงานนะคะ ขายในราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อหาเรา ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
A few moments later.
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด